เราต่อยมันรัวไปเอ้ยเขาดอได้ป่ะ เอ้ยได้แย่ละเออต่อยไปก่อนนะ แล้วต่อยมารัวต่อยไปเรียบ เอาสวยเพื่อน <laughs> เพื่อนเราตึงให้ละเรียบร้อยคอนทรอได้ป่ะเราต่อยไป เฮ้ยหยุดหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ ต่อยไปมาเราบังดอได้แล้วสวนไปเลยเรียบร้อยนะตีป่ะ เรียบร้อยเราเอามาตาสวนไปเรียบร้อยเราตีไปค่อยๆตีเรียบร้อยนะแล้วเอาลงมาเรียบร้อยไปดีโอ้อะไรคิดรอตีป่ะแล้วจะได้ด้วยแล้วสนี่คือมันเรียบร้อยตีป่ะ เอาเขาดอแล้วเรา คิงคองกันไปแล้วก็ตีไปเรียบร้อยนะเอาเขา skill หมดแล้วเราต่อยไป ต่อยมารัวไป ต่อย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 ไป เรียบร้อยเราเขาปักธงแปลงร่างต่อยไปเรียบร้อย แล้ว skill สวนไปเลยเรียบร้อยนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Freezing Channel และตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็น ลูฟี่ เอ่อลูฟี่อ่าร่าง อี เอ็กซ์ หมัดฟ้านะ เหรียญนี้จะใส่ว่าเป็นเหรียญของ สองลูฟี่เดทนะแล้วลูฟี่สามสิบล้าน sub ก็เป็น sub ร้อยสามสิบกว่าๆนะแล้วมาเริ่มเกมที่หนึ่งกันเลยมา ไอ ดีก็เป็น ไอ ดี ลองนะฮะ ก็มาเล่นแบบขำๆก่อนแล้วกันนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะขำออกหรือเปล่านะสำหรับลูฟี่ตัวนี้ เป็นค่อนข้างยากเลยนะแล้วฝั่งเขามีแชงด้วยว่ะ เฮ้ยเขาดอไปแล้ว เราไปล่างต่อยไปก่อนนะ เฮ้ย เขาโดดมาไหม อันลานเขาจะโดดมาไหมเนี่ยเขามีทั้งไอ้นี่แล้วคิงพัน ตีก่อนนะ เฮ้ยโอเคดอนมาก่อน เราต่อยมันรัวไปเฮ้ยเขาดอได้ป่ะ เฮ้ยได้แย่ละเออต่อยไปก่อนนะ เขาเกือบไปนี่แล้ว เกือบอุลตร้าไมตี้พันใส่เรานะแล้วคิงคองกันไปแล้วดอนมาก่อนดอนได้ป่ะแล้วก็ตีตีตีไปโอเคเอส แล้วต่อยมารัวต่อยไปเรียบร้อยนะได้มาแล้วสำหรับไอเจเบลโล อาจจะเป็นนะ เอสเอสฮอกตีไปก่อนนะตีไปก่อนตีไป ตีเรียบร้อยโอ้ หมัดละหมื่นนะ เหรอบูโน่ ไม่ได้ เอ่อต่อยไปก่อน <laughs> เอ่อเริ่มแบบสมองตื้อ สเน็กแมนสเน็กแมนโนเอสเน็กแล้วแต่มันลบไปก่อนนะแล้วก็ ต่อยไป เขากดนี่ว่ะต่อยไป ตีอู้ แรงแล้วเนี่ย ตัวคนอายุก็นะดอมมาก่อนนะ กลับร่างก่อน แล้วคิงคองกันไปโอ้เพื่อนเราทำเขาล้มโอ้จบเลย เอาละเขายังไม่ไอ้นี่นะ เอาแล้วมีอลาดเออ เอาสวยเพื่อน <laughs> เพื่อนเราตึงให้ละเรียบร้อยต่อยไป หมายก็เป็นเจ็ดละแรงที่เราเล่นแรงที่เราเล่นเลยวันนี้ก็จะเป็นแรง S ลบนะฮะ เออเราก็อยู่เฝ้าธงไปก่อนนะ ถอนมาก่อน เขามีแช็กนะเราต้องระวังให้ดี เอาแล้วเอยมาตกเขาดอมแล้วต่อยไปเอาเพื่อนเราเก็บงานไปได้นะเหลือแช็กดอมก่อน ตามมารู้ไปเอ้ยเออโอ้โห เอซอเขาแรงจัด เนี่ยแล้วอะไรสี่สิบวิ โอ้โหแล้ว มูโน่เขาดึงธงแบบไม่พักเลยว่ะเราชิงคองกันไป เขาถอดได้ว่ะเราต่อยไป เฮ้ยหยุดหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ ต่อยไปโอเค ตายอยู่นะ แต่เราจะพลิกยังไงเนี่ย สี่ต่อหนึ่งกับอีกสิบวิเนี่ย เออ โอ้แย่ละ เราต่อยมารัว ขอรอได้ เออเรียบร้อยได้ ก็ได้ค่าก่อนจบไปนะสำหรับเกมแรกนั่นเอง แล้วเราก็มาต่อเกมที่สองกันเลยนะพลังหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันห้าสำหรับทีมเรา มีแคคเกิลตามแล้วโอ้พลังเขาแสนสองเองเออชิวๆไหม เกมนี้ จะชิวหรือเปล่านะ แล้วก็มาเริ่มเกมมันเลยละเขามีไคโดทั้งสองตัวเลยนะ จะเป็น ไคโดโลกับไคโดวิ่งนะ แล้วไคโดเขาว่าไปแล้ว เราต้องลงมาข้างล่างนะเอสเบลดอไปก่อนนะเราบังดอได้แล้วสวนไปเลยเรียบร้อยนะหมื่นเก้า เฮ้ย เฮ้ย ต่อยไปเฮ้ยเราหยุดเขาได้ป่ะ โอ้แต่เพื่อนเราไอ้นี่ skill ขัดอะ เราก่อนนะตีไป ตี ตีไปอุ้ยเกือบตาย ตีไป เรียบร้อยโอเค ใครดูเขายังไม่สนใจตรงล่างนะ เราก็ดึงธงกลางไปก่อนเลยแล้วกันนะ อาจจะลงมาไหม ลงมาหรือเปล่าว่าเป็นเอสแลลงมาแล้วเราขึ้นไปดีกว่าขึ้นไปหาใครโดนแต่เขามีแช้งว่ะ เราตีตัดมาตะเข้าไปก่อนนะ เราเอามาตะสวนไปเรียบร้อย เห็นเน้นนะเราก็ต่อยไปต่อยไปโอเค เมื่อกี้เก็บสองเลยนะต่อยไป ขอร้อยได้ป่ะหรอ โอเคเขานี่นะเอามาตะเราตีไปค่อยๆตีเรียบร้อยนะค่อยๆนวดไป ต่อยบัตรรัวไปนี่ไป อันนี้อีกนะ เฮ้ยต่อยเออโอ้ skill ไม่ทันนะ เอาแล้วทีมเรามีเป็นล้อด้วยว่ะ เอาเอาเรื่องจัดละ อะไรนี้แล้วเอาลงมาเรียบร้อยไปดีโอ้สี่หมื่นห้า แล้วอะไรกินรอตีก่อนแล้วจะได้ด้วยว่ะ แต่เป็นอะไรเนี่ยเป็นเอ่อ รุจินะตอนมันรัวไปต่อยไปอุ้ยเขามาตัดได้ว่ะ เราก็ตีนะเขาเราได้อีกแหละ เราไปให้ใครดูแล้วชาร์จไป เหมือนเขาจะไอ้นี่มันช่ำว่ะแต่ก็โดนใครดูเราตบไปนะแล้วตอนนี้คือมันเรียบร้อย ลงมาไหมลงมา เออ เอาเขาเขาไม่ติดสถานะ เหมือนเขาจะไม่ติดสถานะเคลื่อนที่แล้ว เราก็ไม่รู้ด้วย เอาเราแคคเกอร์ลงมาทำไมเนี่ย ข้างบนก็มีไคโดเขาดึงธงอยู่นะแคคเกอร์เรา เหมือนจะไม่ได้ดู map นะ เฮ้ยลงมาวะเอาลงมาเหรอ ตีมัน เอาเขาโดนแล้วเรา คิงคองกันไปเราก็ตีไปเรียบร้อยนะได้ใครโดนไปอีกหนึ่งตัว มันเหมือนเพื่อนเราจะไม่มีใครแบบเกิดใหม่เลยนะเราก็ไปดึงธงก่อนแล้วกันนะอีกยี่สิบวิเนี่ย เพื่อนเราว่ามีโอตาตายแล้วตัวหนึ่ง ได้เหมือน ดูในแมปเหมือนจะมีคน แอบขึ้นมาหรือเปล่านะ แต่ก็ขึ้นมาไม่ได้นะ แล้วสี่สามสอง หนึ่ง ซี่คือมันไปเรียบร้อยแล้วก็จบไปนะ สำหรับเกมที่สองนั่นเอง เอ็ม วี พี ก็เป็นของเราด้วยว่ะเอาเรื่องจาก แล้วเราก็ไปอยู่เกมที่สามแล้วพลังหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเลยนะสำหรับทีมเรา ค่อนข้างตึงเลย ผมพลังเขาหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันนะ มีบุ๊กบุกถล่มด้วยว่ะ เราก็เพิ่งลง คลิปบุ๊กไปนะก็ไปดูกันได้นะ เราก็มาเริ่มเกมที่สามมันเลยมา มีนิกามี แจ็คด้วยก็มีโรเจอร์วิ่ง หนักอยู่แล้วตัวเนี้ย เอาเขา skill หมดแล้วเราต่อยไปเรียบร้อยได้ได้มาอีกหนึ่งตัวนะ อันนี้กาเขาดึงธงกลางได้ป่ะ เอ๊ะมันธงบีนี่มันไม่น่าใช่ธงกลางแต่ว่าช้างเขาแว่นมาแล้ว โอเคนะเขาเขาไม่มาเล็งเรานะ เราต่ำลงไป อ่าเรียบร้อยแล้วก็ถึงไหม เออโอ้ โดนิกาขาดนะ ลูฟี่นี่ขอแค่แบบ skill แล้วตอนต่อยแบบขัดไม่ได้นี่เก่งมากๆเลยนะเอา dodge มาก่อน perfect dodge ไปแล้วก็ตีไป เอาเขา dodge แล้วสเน็กแมนต่อยไปโอ้ย ไม่ไม่ตายว่ะ ต่อยมารัวไป ต่อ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 ไป เรียบร้อยได้มานะ ไอ้แจ็ค ตีเออเออเราก็เกิดใหม่รอบแล้วเมื่อกี้ ไม่ทันระวังแจ็คนะ เอาบูกำลังดึงธงเหรอ เอาเราเขาปักธงแปลงร่างต่อยไปเรียบร้อยได้มานะสำหรับบู เกมนี้เราไม่ดึงธงเลยวะ โรเจอร์เขาดึงยับเลย skill เราถึงไหมเนี่ยต่อยไปดิ <laughs> skill ไม่ถึงด้วยโอ้ เขาวิ่งมาละ วิ่งมาหาเราไหมเขาไม่ได้วิ่งมาหาเราอะ จริงเขามีด้วยว่ะ เอาอะไร โอ้ดังเอมาโตะต่อยไปเฮ้ยต่อยโดนอยู่ แล้ว skill เฮ้ย โอ้โดนคิงขับแล้ว ไม่งั้นได้เอมาโตะไม่งั้นได้เอมาโตะไปแล้วนะเมื่อกี้ ต่อมา มันรอได้ด้วยแล้วก็ตีไปตีเรียบร้อยนะได้เอ็นแบร์มาตัวหนึ่งแล้วก็ต่อยไป อ้าว เราหันไปใส่คิงเรียบร้อย ยังไม่ตายว่ะ แต่ก็ตายละ รอก่อน แล้ว skill สวนไปเลยเรียบร้อยนะ แล้ว มาดึงธงกันก่อนนะ เราดูเหมือนแชงเราจะแบบ เฮ้ยต่อก่อน โอเค เอาโอ้ โดนแจ็คแจ็คมาจากไหนวะ แย่แล้วแล้วธงเราตามด้วย นี่ดีเราเอาโซโล่ไปได้เลยนะ เหรียญก็ เรียบร้อยชี้ซ้อนๆไปได้ไข่โดมาแล้ว นี่เราแบ็คเข้าไปก่อนนะ เราก็มาดึงธงก่อน ดึงธงนี้ได้เราก็แทบจะชนะแล้วนะ เหมือนจะไม่มีใครมาขัดเราด้วย เรียบร้อยไปแล้วก็ ชนะไปนะสำหรับเกมที่สามเกือบแพ้แล้ว อย่างดีนะที่เราเอาโซโลมาพลิกเกมได้นะ เอ็ม วี พี ก็เป็นของเราอีกแล้วนะ แล้วเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายนะพลัง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน สำหรับทีมเรา มีหนวดขาวด้วยแคคเกอร์เราก็เรียบร้อยแล้วพลังเขา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนะมียามาโตะถึงสองตัวเลยแต่เขาสี่ดาวหมดนะ ยามาโตะเนี่ยเขาสี่ดาวนะสองตัว แต่ว่าเทกันตายเรื่องหนึ่งในธงเขาก็น่าจะ ยังมีอยู่นะสำหรับยามาโตะ น่าจะมาตั้งแต่ตอนในนี่เลยสี่ดาว โอเคเขาไม่มีใครไม่มีใครสนใจเรานะ เราก็ไปดึงธงก่อนแล้วกันเฮ้ยแต่นี่คีรอมาหรอเรา skill สวนไปเลย มียามาโตะอีกตัว skill ไปโอเคแล้วก็ ต่อยไปมีคีรออยู่ด้านหลังดอนมาก่อนแล้วตีตีเรียบร้อย เกือบไปแล้ว เอาดึงธงก่อนแล้วกันนะ เหมือนเขาจะตั้งเคาน์เตอร์เราดอนมาก่อนอ้าว มันเขาตีสันอ่ะ เงาะแปลงกลับร่างก่อนนะเอาตี โอ้ย เราจะดันเขาออกนอกธงสักหน่อยนะเอ้าเรียบร้อย <laughs> เขามาอยู่นอกธงเองนะ ตีปกติจนเลยนอกธงมาก็เสร็จเราดีแบบนี้ เราแจ็คคอดอไปแล้วด้วยแต่ว่าเขาแปลงร่างว่ะ ออกกลับร่างคืนละ เฮ้ย เฮ้ยรู้จิมาไงเนี่ย ไม่ทันดู แล้วก็ต่อยไปเอ้า โอ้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 โห เลยนะ รุจิเขามาไงวะ แล้วเมื่อกี้จู่เราก็แบบ เหมือนไอ้ skill skill ไอ้กดชาร์จของเราจู่ๆมันก็โดนใบเองนะตอนที่เราแบบกำลังล้มอยู่นะเมื่อกี้ จู่ๆมันก็แบบใบเองเฉยเลย แล้วเกินไปรอบนะ ไม่กล้าหรอ ต่อยไปก่อน แต่ไม่เข้านะเราต้องเก็บแสก เอ ที เค ก่อนนะ ในการตีปกติกับ skill นะ เราต่อยรัวไป โอ้ skill หลุดง่ายจัดเลย นิกาเขาก็ไอ้นี่นะเลือดมากกว่าห้าสิบเขาการสถานะนะ เมื่อเราโดนแชงปาดอะ เราการสถานะเหมือนกันนะถ้าเลือดมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าสวยดิ อ่าแล้วเขาติดสั่นแบบนี้ เราคิงคองกันไปเรียบร้อยนะสำหรับ เอ่อแชงขาวแล้วแต่เหมือนเขาติดบูด้วยว่ะ อะไรเนี่ยคิดรอ อะไรดี เรามาก่อนเราก็ต่อยมารัวไปเอ้ย ขาหมัดเออโอ้โห โอ้นี่กลับมาขัดนะ เรากลับร่างก่อนแล้วกลับแปลงร่างเป็นเอสเน็กเอสเน็กเราเรียบร้อย เอามั่วเลยเมื่อกี้แปลงร่างเป็นสเน็กแมนนะแล้วก็ได้ตัวของรุจิแล้วก็คิดรอมาได้นะ โอเคเราก่อนนะ เราต่อยมันรัวไป นี่กะเอ้ยโดนโดนหมัดเราอยู่นะเราเรียบร้อยไป โอเค กลับร่างเดิมไหม ลูฟี่ตัวนี้มันต้องแบบ กลับร่างบ่อยๆนะเพราะว่า skill เขาเป็นมาตานะตอนแปลงร่างเนี่ย ไอ้มาโตะ เรามี skill สองนะกิงคองกัน หยุดการเดินทองของเขาได้ก่อนนะ มียามาโตะอีกตัว แล้วเขาไปทงบ้านเราเราเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคนนท์ขาวเขาไอ้นี่ใส่หินมากันธงบ้านได้อยู่นะ เราก็อยู่การธงนี้ไปนะสิบสิบวิเนี่ย โอเคก็เขาน่าจะดึงธงไม่ทันแล้วล่ะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน